สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆทุกท่านค่ะ คลิปคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวที่ใช้ที่ใช้ในการสีข้าวค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเดือนตุลาคม ยี่สิบสาม ตุลาคมเด้อค่ะ น้ำมาค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำมันมาถึงเรา น้ำที่เขาปล่อยมาน่ะค่ะ มันมาถึงที่บ้านเราค่ะ แล้วน้ำมันขึ้นเร็วแรงค่ะ แล้วผู้ใดที่มีนาอยู่ฝั่งที่อยู่ใกล้ติดคลองน้ำอะค่ะ น้ำมันขึ้นแล้วเขาเจ้าก็ต้องฟ้าวเก็บเกี่ยวข้าว ถึงแม้ว่าข้าวก็ยังเขียวเขียวอยู่เด้อค่ะ เขียวก็เขียวเหลืองเนี่ยค่ะ บ่ทันได้สุกคัก บ่ทันได้ อ่า บ่ทันได้แก่ประมาณเนี้ยค่ะ บ้านเราเอิ้นว่าบ่ทันได้แก่ แล้วก็เจ้าของข้าวเพิ่นก็ต้องรีบรีบฟ้าวฟ้าวค่ะ ไปเกี่ยวเข้ามา เพราะว่าน้ำมันขึ้นเร็วอย่างแรงค่ะคุณผู้ชม ถ้ามาแบบฟ้าวฟ้าวเราจะเอาบ่ทันค่ะคุณผู้ชม ฟ้าวนี่คือรีบเลยค่ะคุณผู้ชม ฟังออกบ่ เพิ่นฟ้าวแรงก็คือบ่เรียงข้าวแบบบ่มัดอะค่ะ เพิ่นก็เกี่ยวได้ก็เก็บใส่เรือ เก็บใส่รถประมาณนี้เด้อค่ะคุณผู้ชม จะเรียงแบบสะเปะสะปะบ่ได้มัดค่ะ นี่คือความที่แบบฟ้าวแรง ฟ้าวหนีน้ำประมาณเนี้ยค่ะ เบิ่งเบิ่งข้าวค่ะ ยังสีเขียว บ่ค่อย อั่น แก่ค่ะ เพิ่นก็ต้องฟ้าวเก็บฟ้าวเกี่ยว พอถ้าน้ำมานี่คือเราจะเอาบ่ทันเลยค่ะ จะได้ปะถิ้มแบบอาจสิได้ปล่อยให้มันจมน้ำ แฮ่งจะบ่ได้หยัง เพิ่นก็ตัดสินใจกันดีแล้วค่ะว่าจะเกี่ยวขึ้นมาอย่างน้อยก็ได้เอามากินประมาณนี้ค่ะ เสียหายหลายค่ะ ค่ะ น้ำมารอบนี้เพิ่นก็บ่รู้ว่ามันจะอยู่โดนส่ำใดเนาะค่ะ อาจจะอยู่เป็นเดือนหรือเป็นหนึ่งอาทิตย์จั่งซี้นะค่ะ เพิ่นก็เลยต้องตัดสินใจเกี่ยวมาค่ะคุณผู้ชม ถือว่าก็คิดว่าน่าจะตัดสินใจถูกแล้วเพิ่นก็คิดได้ดีแล้วค่ะ รถเกี่ยวลงบ่ได้ เราก็ไปเกี่ยวมาให้รถเกี่ยว <laughs> เกี่ยวมาให้รถเกี่ยวสีข้าวให้ค่ะ โอ้ เพิ่นก็ใช้หัวคิดอย่างหนักค่ะ เราก็หาวิธีช่วยเหลือตนเอง หาวิธีทางรอด บ่น้อยก็หลายก็พอได้ ดีกว่าบ่ได้ ประมาณนี้ค่ะ เกิดเป็นชาวนาก็ต้องสู้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ สำหรับ สำหรับช่องบ้านเฮาเก๋าเกษตรของเราเด้อค่ะ เราก็อยากนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตชนบทของบ้านเหล่ามะเขียว หรือว่าภายในตำบลกุดกุง หรือว่าภาคอีสานของเรานี่ล่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากอนุรักษ์ภาษาอีสานของบ้านเราค่ะ อนุรักษ์ไว้ แล้วก็ในระยะนี้ก็คือน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆเด้อค่ะคุณผู้ชม น้ำก็เพิ่งจะไหลมาฮอดทางบ้านเฮาค่ะคุณผู้ชม ทุกๆคนก็ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำว่าจะมาท่วมข้าวของเฮาเสียหายอยู่บ่นะคะ ทุกๆคนก็ต้องซอยๆกันเบิ่งค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะไปถ่ายน้ำขึ้น บริเวณน้ำขึ้นมาให้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม เพื่อทุกคนที่อยู่ทางทางไกลทางต่างจังหวัด ทางกรุงเทพสิอยากรู้อยากเบิ่งไผเป็นลูกหลานแถวตำบลกุดกุงประมาณเนี้ยหรือบ้านเหล่ามะเขียวจั่งซี้เด้อค่ะ ก็อาจสิอยากเบิ่งหรือบ่มีก็เราจะถ่ายไว้ท่าเบิ่งแบบครั้งหนึ่งมันขึ้นเท่านี้เก็บไว้ท่าเบิ่งต่อต่อไปในอนาคตในภายภาคหน้าเด้อค่ะ แล้วก็หากทุกคนมักคลิปหรืออยากสนับสนุนช่องก็ช่วยกดติดตาม กดไลก์กดแชร์ให้ช่องบ้านเฮาเก๋าเกษตรนำเด้อค่ะคุณผู้ชม เฮาก็จะเฮ็ดคลิปต่อไปเฮ็ดไปเรื่อยๆก็จะเอาการเกษตรหลักๆก็สิการเกษตรนี่ล่ะค่ะที่อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆหวังว่าทุกคนเข้ามาเบิ่งในคลิปของเฮาทุกๆคลิปจะสนุกสนานม่วนได้ความรู้บ่น้อยก็หลายค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเฮานะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามค่ะ แล้วก็ฝากช่องบ้านเฮาเก๋าเกษตรนำเด้อค่ะทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะคุณผู้ชมนะ ฝากช่องด้วยค่ะทุกคนนะ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เบิ่งแค่นี้ก่อนนะผู้ชม ให้เบิ่งแค่นี้ก่อน